909นะคะ นี่แม่ถูกแม่นี่กล่องนี่39 บาท
โอ้ยเด้นางใจเย็นจอกน้ำตาน้องไหลลังหัวอกบังแต่ละให้สาวเจ้าสั่งทำ
หมูน้องไส้หอนไส้ลิ
อยากไปซ้ำบ่มีห่วงดอกแดบ่แย่แสเลยนางสั่งทำลงใดใจคนแบบเอาเป็นแบบน้องนางความสุขมีแต่เจ้าชายเศร้าทุกวันหอดเมื่อนั้นคงจะมวนสุขสมฟังแต่เสียงลอยลมไปใส่งันนางนองยืนมองน้ำตาไหลหยด
ลาบ
รถ
ก้อย 909
จะเล่ายืน
สวัสดีครับผมผู้ไทด๊ำนะครับมื้อนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดสกลนครอยู่ในตัวของจังหวัดสกลนครเลยครับมื้อนี้นะครับผมกำลังจะเดินทางไปจังหวัดนครพนมเพื่อไปงานไหลเรือไฟซึ่งเริ่มเป็นมื้อแรกเลยนะครับก่อนฮอดนะฮะก่อนฮอดจังหวัดนครพนมผมก็แวะก่อนครับนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะอีหยังนี่เอ้ย ซีนครับซีนร้านลาบ909นะครับ มื้อนี้นะฮะเฮาแวะกินซีนก่อนจักหน่อย โอ้โหเนื้องัวนะครับอยู่นี้ขึ้นซื้อเลยเป็นงัวกี้นะครับอย่างงัวกี้นี่ก็คือเป็นงัวแบบ บานๆนะครับให้รสชาติแบบบานๆนะฮะแล้วก็มื้อนี้มี คนมากินน้ำนะครับที่เป็นภายนั้นกะถ้าเบิ่งเอานะครับถ้าเห็นหน้าเห็นตาน่าจะอ๋อเลยนะฮะซึ่งมื้อนี้
โอ้ยเด้นางใจเย็นจอกน้ำตาน้องไหลลังหัวอกบังแต่ละให้สาวเจ้าสั่งทำอยากไปซ้ำบ่มีห่วงดอกแดบ่แย่แสเลยนาง
เดือดบุกครัวเนี่ยเด้อบุกครัวเนี่ยสวัสดีครับอันนี้คืออย่างอ่ะอันนี้กำลังเอ็ดกอยบ่อันนี้บุกครัวขออนุญาตบุกครัวครับกอยขมนะฮะอยู่นี่เมนูเกี่ยวกับอีสานล้วนๆเลยนะครับมีอาหารอีสานต้มก้อยลาบนะฮะต้มก้อยลาบอันนี้กำลังต้มฮะบุ๊บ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 
ค่ะ
อากาศเขาบอกว่ามันจะเข้าหน้าหนาวมันคือฮ้อนแท้ <laughs> ยังฮ้อนอยู่เลยนะฮะเอาบุกครัวมื้อนี้เฮาก็สั่งเมนูไปแล้วกันถ้าเบิ่งกันนะครับว่ามื้อนี้จะมีอย่างกินแน่นะครับเขาจะมีอย่างกินแน่แล้วเฮาจะมีไผ่มากินน้ำเฮาแน่นะเอาไปกันเด้ออู้ไปแต่แซ่บแต่เบิ่งอีกรอบกันโอ้โหอันนี้อย่างก้อยบ่
ก้อยค่ะ
ก้อยอย่างก้อยขม
ก้อยก้อยขมค่ะ
ก้อยขมเนาะ
ค่ะ
ก่อนเคยฉลาเหตุไฉนเปลี่ยนไปวกวนคนจนอย่างพี่ขอผ่านคือน้องคานที่ก็ไม่สนนี่แหละรักของคนจนฟ้าไม่บดนไม่เหมือนคนเขา รวย
ช่วยตรงอย่าง เอาละครับคนที่เฮาว่าสิมากินข้าวมาเฮามาฮอดแล้วเป็นผู้ใดเนาะอู้เพิ่นกำลังไลฟ์สดพอดีเลยเอาตื้อดืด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 สวัสดีครับผู้ใดนี่ผู้ใดนี่โอ้กำลังไลฟ์สดเลยเนาะ
เอ้า มาเด้อมาเด้อ สวัสดีค่ะ อ๋อพอดี
ฮะ
ผู้ไทHDZำมาพอดีค่ะกินแซ่บแบบนัวๆค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครูจุ๋ยนะครับกินแซ่บแบบนัวๆนะฮะกินเป็นแต่แซ่บแต่เพิ่นมาไลฟ์สดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แซ่บแซ่บ ผู้ไทHDZำเด้อค่ะ
ครับผมกะ โอ้มื้อนี้มีอย่างมาแน่เห็นราคาถือมากเลยอ่ะ
ลาบก้อยต้มลาบ
60 70 60 70 40ก็มี
60 บาท 40กับมึง
ถือสุด40 บาท
รู้สึก
นี่ฮะก็มีซีน งัวเอ้ยซีนหมูงัว
แซ่บอีหลี
อยู่นี่เป็นร้านซื้อร้านอย่างเหรอ
909
909บ่
ลาบก้อย
เนี่ยต้ม60 บาทโอ้กระดกระดอหลายแน่ <laughs> หลายอีหลี
คุณหอยน่ะหอยน่ะแซ่บ
อือหือ
เนื้อเดียวแซ่บ
ก้อยก้อยก้อยเท่าไหร่ก้อย
60
60โอ้ย
กินได้เครื่องทองแล้วก้อยอะไร
ตายละ ก้อย60ย่างดีเลยร้านลาบ909
909สกลนคร
909สกลนครอยู่ตรงข้าม
ลาบก้อย
ฐานทัพ บ่ครับฐานทัพอากาศสกลนคร
มันเป็นอีหยัง
แม่นบ่ครับ
บ่รู้คือกัน
เป็นฐานทัพอากาศสักอย่างนี่แหละเขากับบ่ฮู้คือกัน เขาก็ มีป้ายบอกอยู่ดอกอู้นี่ครับ60 บาท คือถือได้ครูจุย
ถึงเนาะ
มากินประจำบ่
พอมากินเนาะ นี่แหละเทื่อที่สองมากินเทื่อแรกติดใจก็เลยมาชวนมากินเทื่อที่สอง ค่ะ
โอ้แซ่บ เบิ่งก่อยดู ชแวบ
มาเด้อผู้ใดอยู่ทางสกลอยากให้ไปรีวิวร้านใดก็บอกเด้อค่ะบัดนี้
<laughs> มาพอดีครูจุยเพิ่นไลฟ์สดพอดีครับ
ค่ะ
แล้ว
มันมีโอกาสที่ได้ไปรีวิวให้ทางว่านครพนมกับคักได้นอนร้านเนาะ
ยังว่าบ่เคยไป
เจ้าเคยไปกินก๋วยเตี๋ยวดอนม่วงบ่มีเลือดแปลงพร้อม
อ๋อบ่เคยแล้วก็บ่ฮู้จักพร้อม
อยู่บ้านดอนม่วง แซ่บ
โอ้ขออนุญาตซิมซีนเด้อ ซีนงัว
เพิ่มซิม แซ่บมันเขา
งัวกีเนาะ
ว่ากี
เป็นรสชาติของงัวกี ร้านก็เป็นร้านน้อยๆน้อยๆน้อยๆแต่ว่าเนาะแต่ว่าพวกเมนูต่างๆนี่ถือได้ว่า
ร้านยำ
ถือมากอ่ะเริ่มต้น40 บาท60 70โคตรถือเลย ข้าวเหนียว10 บาท <laughs> ถือสุดน่าจะมีข้าวเหนียว มาแวะมาแวะตำมะฮุ่ง40 บาท
เป็นมัน
ตำมะฮุ่ง40 บาท
ลองมาเบิ่งเด้อค่ะผู้ใดอยากให้ไปรีวิวร้านใดแถวสกลนครก็บอกเด้อสิไปรีวิวให้
ซีน เด้อบอกมาเด้อ
รีวิวฟรีไม่เอา
ซีนซีน
ต้องจ่ายคือเก่า การ ของซื้อของกินห้ามบอกว่าฟรีฟรีบ่ไปเด้อค่ะ
<laughs> ตัก โอ้ตำมะฮุ่งไปตะกินแท้ วันนี้ดอยกินแซ่บแบบนัวๆนะครับปกติตำเองกันปะ ปกติกินนี่ตำเองใส่ปลาแดะของหยัง
กินแซ่บแบบโนโน่
แม่นบอกเพิ่นมีปลาแดะกินแซ่บแบบนัวๆ
ขายพร้อมเด้อค่ะ
เอ อเข้าไปติดต่อในเพจเพิ่นเด้อ
ข้าวปุ้ นกินแซ่บแบบโนโน่
มีเขามีอย่างขายแน่
ข้าวปุ้น น้ำปลาแดกน้ำปูของผักน้ำหมดเด้ กระเทียมโทนดอง
โอ้
หน่อไม้ดองของคุณแม่
เอ็ดเองหมดเลย
เอ๊ะเองแล้วเนาะ
เอ็ดเองหมดเลยเอาเข้าไปติดตามแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อได้เลยเด้อสั่งซื้อในเพจ
สั่งซื้อได้เพจกินแซ่บแบบโนโน่ได้เลย
กินแซ่บแบบโนโน่1หรือ2 3อันใดก็ได้เห็นปะ
อันไหนก็ได้
อันใดก็ได้เนาะโอเคมื้อนี้เฮามากิน กับได้มีโอกาสนะครับได้มีโอกาสมานัดเจอกับอันนี้น้องสาวครับน้องสาวก็อยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละนะฮะ
ให้บ้านเดียวกัน
อยู่บ้านไทยบ้านเดียวกันไทยบ้านโมง <laughs> อำเภอบ้านโมงนะครับพอดีเพิ่นมาได้บ่แม่นเพิ่นมา <laughs> มาเอ็ดงานบ่แม่นมาได้แฟนคือว่า
มาเอ็ดงาน บ่ได้โผเด้ยังบ่ได้โผเด้
อันนี้ ถือว่ายังโสดอยู่ไหมพ่อเนี่ย
โสดแล้วเนาะ
โสดติโอ้ยเนาะ
ความโสดเนาะ
งามบัดนี้ยังโสดเนาะเอ้า โอเคเพิ่นมาสอนหนังสืออยู่อำเภอโพนนาแก้วนะฮะก็เลยได้นัดน้องเขามา
มากิน
กินนะครับร้านนี้ฮะ
ลาบก้อย
ลาบก้อยร้าน909ลาบก้อยนะครับก็กินได้สักพักนึงแล้วแล้วก็เป็นซีงัวนะครับเป็นเนื้อวัวตำบักหุงแซ่บๆอ้าว มาเด้อมากินน้ำกันครับวันนี้เมนูมื้อนี้อยู่ที่จังหวัดสกลนครเนาะสกลนคร
สกลนคร
ร้าน909นะครับงัวกี้ลาบก้อยนะฮะ
ลาบก้อย
ปกตินี้ กินมื้อละจักรอบ
มือละสองรอบพุ่นละเบิ่งนั่นน่ะนะไก่อึ้งดึงอยู่
ถามแน่ บอถือว่าบ่โอนเลยมีสูตรอย่างมีอย่างดีท็อกมียาอย่างดีปะ
เนาะ ก็สิมีอยู่หั่นล่ะในใจ
มีนะ <laughs> มีเดี๋ยวบอกกันว่าเพราะว่า
บ่บอกว่าสิเฮ็ดขาย
บางเทื่อเพิ่นกินเนื้องัวนะฮะดิบๆนะกินก้อยดิบๆมันสินะเพิ่นมีเทคนิคอย่างกินแล้ว จึงบ่มีพยาธิ กินจังใดกินให้เป็น
มี
กินจังใดจึงกินเป็นอ้างเถือกินสูงสุดสถิติสูงสุดจักเถือ
โอ้มือหนึ่งหาหกเทื่อพุ่น
คุณน่ะยังบ่โอนอยู่ครับยังจะจอยอยู่จอย
จะกินจนฮอดตีสองตีสามค่ะ
ตี2ตี3บ้างเธอตี3เห็นเพิ่น
เออ
เอาลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำแต่ว่ายังมาไลฟ์สดกินนี่อยู่เนี่ย <laughs> เอา
ช่วงเร่งงาน
ช่วงเล่นงานเนาะกะสบายดีตัวช่วงนี้
สบายดีสบายดีแฮง
สบายดีแห้งเนาะเงินทองนี่บ่ขาดสาย
เริ่มอึดเริ่มอยากเริ่มเงินทองอะไร
ว้าย เอาฮะมาสิลองซิมตำบักหุ่งเบื้องดีว่าตำบักหุ่งร้านนี้ขายอยู่40 บาทอันนี้ 70อันนี้70
ได้หลายนะ
บาทอันนี้60 บาท
อืม
อันนี้60 บาทข้าวเหนียว10 บาทโอ้กระดกระดอถื
ว่าง่ายๆแบบว่า
อ
อยู่ในเมืองราคานี้มันหายากเนาะ
อยู่ในเมืองไม่บ่มีดอกราคานี้
อืม
เฮากินอยู่ในสป.ลาวกับสตาร์ทกับถ้าจังซีเมนูจังซีก็โอ้50,000กับประมาณ100นึง
แพงอยู่เลยเนาะ
160,000 60,000
80 เนี่ยประมาณนี้
60,000กับประมาณ120 120 กว่าประมาณนั่นแหละ
อ๋อ
แต่อยู่นี่ถือสงสัย เลี้ยงโง่เองบ่ เจ้าเลี้ยงโง่เองบ่
บ่ค่ะซื้อเอาค่ะ
เอาบ่เจ้าคือขายทื่อแท้อันนี้เจ้าของร้านครับเจ้าของร้าน909อยู่ตรงข้ามกับอย่างก้อนนี่
เขาขายเอามิตรภาพเนาะ
อันนี้อย่างก็ฐานทัพอากาศบ่
909อันนี้ ค่ายทหารร3
ค่ายทหารรอ3อ๋ออยู่ตรงข้ามกับค่ายทหารรอ3 กะ
อ๋อขายทหาร เขาบอกรู้จัก
มากอะค่ายทหารรอ3ทางออกไปจังหวัดนครพนมนะครับมาลองมาชิมเบิ้งนะฮะเอาตำบักหุ่ง จุดจวดก่อน อู้40 บาทครับพี่น้องโอ้โห
ใช่ได้พอเม็ดกระทินกับพ่อแห้งละ
เม็ดกระถิน กับ20 บาทแล้ว <laughs> อ่ะโอ้มาเด้อพี่น้อง แซ่บอ่ะ
แซ่บ
แซ่บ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  พัก
แม่ค้าเขาอีกนิดนึงนะ
ว้าเบิ้งเอาเลยครับ กินข้าวไปติ๊บนึงแล้วเมื่อกี้เนี่ย ยังถามว่ามีสูตรอย่างไงมันแบบ กินแล้วโบโอนเอาจากหูสูตรกะเข้าไปเบิ้งในช่องเพิ่นได้นะฮะกินแซ่บแบบนัวๆนะฮะทาง
แซ่บแบบนัวนัว
Facebook YouTube นะครับ
TikTok ก็มีเด้อ
TikTok ก็มีบ่
มีเหรอเนาะ
TikTok ก็เห็นเพิ่นไลฟ์สดดูอยู่จักอยู่ใดเห็นเบิด <laughs> อยู่ใดเห็นเบิดนะฮะกูจุ๋ยนะฮะน้องจุ๋ยกินแซ่บแบบนัวๆนะฮะ
อืม อยู่ใส่เฮมดหมักไหลอ่ะ อืม
เอามาลุยลุยลุยลาบลาบลาบ อยู่นี่ดิบเนาะถามแน่ กินดิบนี้ ส่วนมากสีเลือกกินยังไงเป็นแบบซอยจุหรือว่าเป็นแบบลาบก้อยหรือว่ากินได้เบิดเลย
กินได้เหมือน
กินได้เบิดเลยเห็นบ่เคยกินตับหมูดิบบ่
บ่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 นี่สุดแบบบ่ทั่ว
ห มูดิบเนี่ยบ่กินบ่
บ่กินเด้อกินแต่แหนมซื่อๆแหนมหมูกินอยู่
เห็นได้ยินข่าวว่าจะไปกินกับแกแม่นบ่
กับแกก็จะไปกินอยู่
ว้ายถ้าเบิ่งเอาโลด
แกน่ะ
อยู่อำเภอนาวามีกับแกเขาจะเอ็ดจังไดเกาะเขาจะเอ็ดเป็น
เขามีฮอตใส่เดือนพุ่นน่ะอ้ายขี้ไก่เดือนพุ่นน่ะอ้าย
เขาไอ้เป็นพัดกะเพรากับแกนี่บ่
เขาก็ส่งจีนเออกะเพราผัดกะเพรากับแก
บ่
ใส่เดือนแดดเดียวพุ่นเด้อ
ไส้เดือนแดดเดียว
อืม
ไส้เดือนเง่าๆอ่ะ
อืม
เขาส่งจีนเหมือนบ่
ส่งจีน
เขาส่งจีนแต่เขาเอาไปกินเนาะ
แพงเด้อหันเด้อ
แพงแพงแพง อ่ะ ก้อย โอ้เนื้อเราตับ สุดยอด เนื้อทอดเป็นเนื้อโง่กี้อยู่นี่เขาไซเนื้อโง่กี้ โง่กี้นี่คือโง่อย่างเหรอ
โรงพยาบาล
อ๋อโง่กี้นี่คือโง่บานเนาะเป็นโง่บาน จะมีกลิ่นของโง่บานถ้าเป็นพวก โพนยาค่ำ มันจะเป็นกลิ่นออกนมๆเนาะออกมันๆเนาะ
เป็นข้าวๆนะ
ออกนำๆอันนี้เป็นกลิ่นแบบ เอาแบบบานๆเท่าเลยนะ
สันใหญ่ๆอื่นใหญ่ๆ
แล้วก็บ่ยากพร้อม กินได้ บ่ยาก <laughs> บ่ยากบ่ยากเอา เหลือแต่ซากไปดิเหลือแต่ซากเลยนะฮะ
หมดแล้วดิ้
โอ อิ่มบ่ครับคุณครู อิ่มบ่
โอ้ยบ่ได้กินเด้อเจ้ากินผู้เดียวเมิดเนาะเบิ่งเนี่ยล่ะ
เอาบ่ได้กินบ่ <laughs> เอ้ยเพิ่นมีสูตรเพิ่นมีสูตรของเพิ่นเพิ่นมีสูตรของเพิ่นเอา
มันเขาซองติบแล้วเนาะ
สำหรับเฮากะ เบิดเข้าไป3ติ๊บเฮากะถือได้ว่าโอ้อิ่ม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 เดี๋ยวเพิ่นจะพาเฮาไปกินอีกอยู่นี่เนี่ยเอ้ากินได้ยังเหลือกระเพาะอีกอยู่ <laughs> ยังเหลือกระเพาะไว้ซองวางอีกจักหน่อยอยู่เพื่อมันย่อยนะฮะเอาครับผู้ใดยากมากสามารถมาได้นะฮะร้าน909นะฮะเอาโอเคโอเค เอาไปยังนี่
ขี่นกป่ะนี่
ขี้นกโอ้ยเพียงดอกรถคนโลยเอาเดี๋ยวไปใช้ต่อเลย เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป ไปครับไปต่อครับพอดีน้องให้ไปกินต่อ <laughs> โอเคฮะนี่ฮะกรมทหารราบที่3สกลนครนะครับเอาต่อไปเฮาก็ตาม น้องจุยไปครับกินแซ่บแบบนัวๆเพื่อจะพาเฮาไปกินกุ้งสักอย่างนี่แหละครับกุ้งทอดกุ้งอย่างสักอย่างนี่แหละ เลี้ยวขวาไปอุดรธานีครับตรงไปไปกาฬสินธุ์เลี้ยวซ้ายเฮาน่าจะเลี้ยวซ้ายเพราะว่าเข้าไปในตัวจังหวัดสกลนครนะครับ
อันนี้ก็คักเนาะ
ฮะ คักบ่เอา
เออ
ขายต่อ <laughs> เอา
คักเว้ย
อันนี้ตลาดยังอันนี้
ตลาดเขาเอิ้นว่าตลาดนาค่ายไหม
ตลาดหน้าขายอ๋อผมอยู่หน้าขายนี่เนาะ
เด้ อันนี้ทหารบก
ตลาดหน้าค่ายเดี๋ยววันนี้
29
พี่จุน้องจุ๋ยจะพาเราไปกินอะไรไม่รู้เลยเข้าทางไหนนี่
เออข้างนี้ ก็เห็นทาง
หมุยมูเข้าบอกว่าเขาล็อกบ่ ตลาดหน้าค่าย จังหวัดสกลนครครับก็จะไปกินอย่างก็เฮ้กุ้งทอด
กุ้งทอดเด้แพะบ่ถือ
กุ้งทอดโอ้กุ้งทอดตลาดหน้าค่าย
บ่ถือว่าสั่นบ่แพงกับบ่ว่า
บ่ถือกันว่าบ่แพงบ่ถือบ่แพง
เด็กกับลูกสาวหอดละ
เนี่ยตลาดหน้าค่ายใส่ร้านไหนร้านนี้ โอ้ร้านน่ะร้านนี้
เดี๋ยวร้านนี้
โอ้ใส่
โอ้ใส่ทอดกับนี่ดิ
ฮะโอ้ใส่ปิ้ง
ใส่พ่อใหญ่นี่มาใส่
<laughs> ใส่ปิ้งใส่ปิ้ง ตลาดหน้าค่ายครับโอ้โหเบิ่งไส้นะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เบิ่งไส้ก่อนเดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง สวัสดีครับโอ้โหไส้หมูครับไอ้
ครับไส้หมูครับผมไส้อ่อนครับผม
ไส้หมูเนาะไส้อ่อนไส้ลิ้นหูหมูตลาดหน้าค่ายครับสุดยอดเลยนะ เป็นกินเนาะ
เป็นไส้อ่อนเป็นไส้อ่อน
เป็นไส้อ่อนหมูเนาะ
ครับผม
เป็นไส้อ่อนหมูแต่เข้ามาร้านนี้ เข้ามาร้านนี้ กุ้งทอด
เอาสุดแล้วเขาขายอันเดียวกันว่าเขาใส่กรอก
อันนี้บ่กุ้งอันนี้บ่
เออ
อันนี้กุ้งอย่างอันนี้กุ้ง
อันนี้เพิ่นกำลังถอดอยู่
กุ้ง
อย่างครับ
กุ้งกำกำครับ
กุ้งกามกาม
ครับ
กุ้งกามกามทอดเอาไปเบิ่งกันตลาดหน้าคายโอ้กำลังทอดเลยฮะ
ครับกุ้งกำกำ
กุ้งกามกามบ้านเฮา
บอมาแต่นครปฐมครับ
ผมมาจากนครปฐมเป็นกุ้งน้ำเค็มมันปะ
ครับ ครับเพราะว่า
กุ้งน้ำเค็ม
มันเป็นไส้น้อยครับไส้เล็ก
อ๋อเป็นไซน้อยกุ้งไซน้อยทอด
ครับทอด ครับ
สิเป็นอะไรเนาะมื้อนี้กินแซ่บแบบนัวๆครับเพิ่นจะมารีวิวให้มื้อนี้
เอาบ่แพง39 บาท
39 บาทบ่
39 บาทครับ
อ๋อชุดนี่นะ
ครับกล่องละ 39 บาทครับ
โอ้แล้ว สิเอากำไรมาแต่ไส
<laughs> เราเทสไปนี่แหละครับ
ฮะ บ่39 บาทนี่ถือว่าใหญ่ได้ไซส์ใหญ่อยู่นะครูจุ๋ยเนาะ
พอได้ค่าขนมลูก
บ่ โอ้พอได้ค้าส่งลูกเฮียนจบปริญญาเอก <laughs> เอาเดี๋ยวทาจังน้อยทาชุดใหม่มาครูจุ๋ยทาชุดใหม่มาเอา
แล้วก็ไปย่างเลาะเบิ่ง
ฮะยางล้อเบิ้งบ่
เออเข้ามาแล้วจะไปย่าง
โอ้ยางเบิ้งอย่างเนาะเห็นแต่ไส้นี่แหละครับไส้นะฮะ โอ้น่ากินมากเลย ล้ำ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 
อร่อยเด้อ
<laughs> มื้อนี้ยางครูจุ๋ย กินแค่แบบนัวๆครับเพิ่นจะพาเฮา ตัวมันยางดูอยู่ตัวฮะมายางดูอยู่บ่
กะมาย่างอยู่ก็บ่ปานใด
ส่วนมากไปแต่ ตลาดใบพาด
ใบพัดมื้อนี้ก็มาย่างคือเพิ่นของเพิ่นขายไส้กรอก
ส่วนมากไปแต่ตลาดใบพาด เข้ากันหากระตัง
ไส้กรอกอีสาน อันนี้หมูยออุบล
โอ้หมูยออุบลแบบว่าบ่ได้ใส่อันนั้นเนาะ
สูตรของอุบล
ไม่ได้ใส่ใบตองเลย
เจ้าเคยกินบ่เจ้าเคยใส่บ่ไซเดียวกันบ่
จักบาทจ้ะนี่
ตัวนี้ครึ่งกิโลตัวนี้มีหนังตัวนี้
โอ้มาแต่อุบลบ่นะ
70 บาทครับ
อืม
อ๋อ
ตัวนี้เนื้อล้วนครับตัวนี้ได้กับ
ไอ้เป็นคนสกลหรือคนอุบล
คนอุดร
คนอุดร คนอุดร
ฟังจากสำเนียงเนี่ยบ่แม่นผู้ไทยเนาะเฮาก็เป็น
คนอุดรมาอยู่สกล คนอุดรมาอยู่สกลขายแหนมขาย
อุบล
อุบล
อุบล <laughs> แต่ว่าเป็นคนอุดร
แต่ว่าเป็นคนอุดรเออ อุคือกันอยู่
ได้เมียคนนคร
คนเวียงจันทน์
คนเวียงจันทน์สบายดีสบายดีสบายดี
ที่ตามเพจอยู่
โอ้ ที่ตามเพจอยู่บ่โอ้แม่นบ่โอ้ยฮู้จักอี
อืมเราไปนี่คือหยัง
<laughs> ที่ตามเพจอยู่เดียวกำลังจะข้ามไปทางพุ้นแหละ <laughs> ไปแข่งบุญสวงเฮืออยู่หน้ากายบุญสวงเฮือช่วงนี้
โอ้งามว่ะ ค่ะ
ไปเบิ่งอีบ่ยางเบิ่งอีบ่ไป
รอคนในกล่อง
อ๋อแม่นบ่ครับโอ้ โอ้แม่นบ่ <laughs> หลอกกันในกองโอ้ โอเคโอเคฮะไปยางเล่นเบิ่งจังหน่อยมื้อนี้มีโอกาสได้มายางครับโอ้
เจ้าก็ภูมิใจอันนี้ล่ะติ
ฮะภูมิใจหยัง
ภูมิใจว่ารอนี่
เออนี่ล่ะบ่มีผู้ใดย้องจะเสือได้แหละ <laughs> โอ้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 ซีน ข้าวต้ม กะส่วนมากกะ บ่ค่อยมีอาหารแปลกเนาะ
เออแต่ว่าก็บ่ได้แพงเด้อค่ะ3
อาหารแปลกมีบ่ เออ
3
อาหารแปลกแบบ
อันนี้
จระเข้ย่างอย่างนี้นะ
บ่มีลิ้น
ฮะ อุ้ยเดี๋ยวเจ้าของงามมานี่ สวัสดีครับ ขายเฉลอดิ
ขายไส้ตัน
ขายไส้ตันบ่โอ้นี่ตันนี่หลีมันตันจุ๋ย
ใส่ตัน
ใส่ตันตันนี่หลีเลย
ลิ้น
กินบ่
ดูก่อนได้นะคะ
ลิ้นก็มี
กินแซ่บแบบนัวๆ
ขอบคุณค่ะขายจั่งใดนี่คะขายจั่งใด
<laughs> บอก ถามเบิ้งก็ซื้อเห็นแม่ค้า
อืม
น่ารักก็เลยเข้ามาถามเบิ้ง
เออ คักอยู่ดอก
เอา ขอบใจ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับต้องขอบคุณเนี่ยต้องขอบคุณ เอาย่างไปจักหน่อยย่างไปจักหน่อย ถ้าเขาทอดกุ้งแล้วเห็นไหม ถ้าเขาทอดกุ้งแล้วนะฮะอันนี้ตลาดนี้แบบเปิด เข้ามาเห็นเปิดตั้งแต่ช่วง5 โมงแรงฮอดจะทุ่มก่อน
2 ทุ่ม
ฮอด2 ทุ่ม3 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม ลูกชิ้นปลาหมึก สุดจุดปึด
ก็ไปทางพุ่นก็เป็นถนนสายอัน
ฮะ
สายดนตรีอันเด้
เพิ่นฮู้จักดี <laughs> ไปทางพุ้นมันจะเป็นพวกพับพวกบ่า
อืม
ต้องถามเพิ่นต้องถามเพิ่นเพิ่นนี่สิ ชำนาญเรื่องถนนเส้นนั้นถ้าถนนไปสายวัดสายอย่างนี้เพิ่นสิบ่ค่อยฮู้ดอก
บ่รู้ดอก วัดไฟเถายังบ่เฒ่า
<laughs>
วัดไฟเขายังบ่เฒ่าอยู่
เอา ก็เบิดละ
หมด ไปทางนี้แล้วก็หมดล่ะ
เบิดละครับเบิดแล
ปลากุ้งปลาเผาก็หมดแล้ว
้ ว เอาโอเค
ปลา
ป้าสะเฮา
คือ
สุดจุดปึด โอ้ปลาเผาร้านนั้นแบบ
ใจปวด
อลังการงานสร้างเลย ฮะ
เมื่อ30 บาทได้หลายเนาะ
ฮึ
โอ้ได้หลายเนาะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ เพลอ โอ้ย
ไปกับบ่เบิ่ง
ถอยบ่เบิง กะตลาดอันนี้บ่เคยย่างบ่เคยมาย่างเลย
สกลนคร ส่วนมากมีแต่นักศึกษาเด้เพิ่นมักจะมาย่างอยู่ตลาดนักศึกษา
เอาบ่โอ้แม่นบ่ โอ้เป็นแต่มาย่างทำไมซะ
ตอนแรกเข้ามาเร็วอ่ะเด้
<laughs> บ่เพราะว่าแถวนี้มันมีร้านอยู่นี่นี่เห็นบ่
มันบ่แพง
บอกมันมีผับมีบาร์มองนี่อย่างเนาะ มีร้านผับร้านบาร์นักศึกษามากมากย่างนะครับ
ตะวันแดง
ตะวันแดงสาดแสงเดือน สาดแสงทองโอเค เอาต่อไป เดี๋ยวเบิ่ง คู่จุยครับกินแซ่บแบบนัวๆเพิ่นสิกินกุ้งนะฮะแต่ร้านนี้ดีเนาะพระอาทิตย์ส่องไสนา <laughs> เจ้าคือบ่ย้ายไปทางพุ้น โอ้บ่ได้เนาะ <laughs> บ่ได้เนาะ
แมนครับ
บ่ได้เนาะอ้าวเอาเลยบ่ เดี๋ยว
กุ้งทอด39 บาทอยู่ตลาดนาค่ายสกลนครตลาดนาค่ายบ่อ้าย แล้วขายดีดีแม้ถูกถูกแม้นี่กล่องนี่39 บาท อืม อืม ทอดใหม่ๆเลย แล้วแบบ หัวแบบนี้เลยหัวมันๆแบบนี้ อืม กินได้ทั้งตัว ทอดใหม่ๆ อืม อืม ผู้ใดอยู่สกลเด้อว่าอุดหนุนเราแน่เนี่ย เอา อยู่นี่แหละค่ะ
ลมมาลมมา
ตลาดหน้าค่าย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจับจับ ลมมาลมมา
ตลาดหน้าค่าย
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณนะทางบุญปืนแล้วทางหลังอ่ะ
ร่มเปิดแล้วเอา ฝากให้ด้วยค่ะกล่องละ39 บาท ได้ตั้งหลายทอดสดๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะกับ พ่อค่ะแล้วซื้อไอ้บ่อนให้บ้านเดียวกันมาอุดหนุนแล้วเนี่ยผู้ใดมาอุดหนุนกัน
ครับ
คอมเมนต์ใต้คลิปไปให้เนี่ยเด้อผู้ใดมาอุดหนุนเราก็ได้39 บาทอยู่แห้งหลาย บ๊ายบาย
ครับ
ยายป่าไปขายใส่ยายป่า
ขอชิมเด้อ กุ้งทอดหน้าคายครับกุ้งทอดหน้าขายหน้าขายตลาดหน้าค่ายตลาดหน้าค่ายนะครับ ตลาดหน้าค่ายกิจนะฮะจังหวัดสกลนครนะครับกุ้งทอดนะฮะ1 2 3เอาเข้าโตเลย มันกินนี่มันโตเลยนะ นี่มันโตเลยมันกรอบมาก แล้วก็แซ่บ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  มาชิมได้เลยแซ่บหลาย
มียังไม่ทอด
ปูกับแม่
โอเคครับตลาดหน้าค่ายนะครับมาได้ร้านกุ้งนะครับฝากหน่อยฝากหน่อยนะฮะร้านกุ้งหน้าค่ายศิริกิติเนาะเฮ้ย
หน้าค่าย
กิจศิวรา
กิจศิวิลากิจศิวิลา
เข้าบกสใหม่ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวเฮาจะต้องแยกย้ายครับน้องจุ๋ยนะครับกินแซ่บแบบนัวๆเจ้าจะไปใส่
มาแม่ไหม
ได้
เมื่อไหร่เขาค่อยมีเวลาสิพาไปย่างตลาดบายพาด
ได้เดี๋ยวเฮาไปย่างตลาดใบพัด
ไปเมื่อล่ะ
ไป ไปมื้อนี้เลยบ่
เจ้าถ้าเจ้าพยานครับเจ้ากับไปสิพาไปสิพาไป
โอ้ตลาดใบพัดน่ะ
เออ
โอ้ไปแล้ว
ไปแล้วเจ้ากับไปสนะ
โอเคแยกย้ายกัน
แยกย้ายกัน
แยกย้ายกันเฮามีภารกิจเดินทางต่อนะครับขอบคุณ
เป็นยังหรอกที่บ้านเดียวกันพ่อกันย่ำได้ก็ได้
ขอบคุณคู่จุยหลายๆกินแซ่บแบบนัวๆนะครับเข้าไปติดตามในเพจได้นะฮะ
ขอบคุณผู้ไทยดำเพื่อกันค่ะมื้อนี้มากินเขาหน้าโม่แสบหลาย
โอ้เฮาข้ามถนนต้องระวังรถไปมาเอามาเอามา ไปก่อนไปก่อน จะเป็น
เจ้าไปแต่ล่าดูหลายเจ้าว่าสลับสับสนซ้ายขวา
รับสวนซ้ายขวาอยู่ เอา เดี๋ยว
มาเร็วอยู่ได้อาย
โอ้เดี๋ยวเอาไป โอเคโชคดีโชคดีโชคดี
อยู่ดีไม่แห้ง
โอ้ยสะออนรถเด้รถงามแท้คือบนล้างยังหน่อย
มาล่าง
นะ
ไป
เอาไหมโชคดีสวัสดีครับสวัสดีครับ ป้าบ๊ายบายโอเคครับป้าเฮาขอบคุณหลายครับที่ติดตามใน EP นี้นะครับกับกินข้าวกับ คู่จุ๋ยนะครับกินแซ่บแบบนัวๆนะฮะเอาไว้มีโอกาสหน้าเดียวมากินน้ำกันใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้ผมต้องเดินทางเข้าไปที่จังหวัดนครพนมนะครับ เจอกันในจังหวัดนครพนมครับใน EP ต่อไปนะครับไหลเรือไฟนครพนมครับ ตลาดหน้าค่ายสกลนคร